นั่งรีดผ้าได้นี่
นี่นั่งมินๆอย่างได้เลยเนี่ยเห็นไหมนี่นั่งรีดผ้าของคุณแม่
ย่าเดินมา
เออตัว
แม่ย่านั่งนี้เลยเต็มแม่หิวข้าวเต็มพาคุณไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิ
ยากไหมยากไหม
แน่นอนแน่นอนตัวของเขาใหญ่มากจริงๆใช่ใช่
ม้าก็น่าจะนั่งได้สบายๆเลย ม้าหนักประมาณเท่าไหร่นะม้า
ม้าตอนนี้74ใช่ใช่ใช่
ม้าน่าจะนั่งได้ว่าไหมกว้างอยู่
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็มันแบบมันนั่งแล้วมันเต็มตูดดีอ่ะมันเออมันความรู้สึกมันเต็มตูดมันแบบว่ามันไหลเข้ามาเราแบบ
แล้วก็ม้าขาไม่ค่อยดีพี่ว่าระดับของตัวเบาะนั่งพี่ว่ามันน่าจะโอเคไหม
ไม่ร่วงอ่ะ อืมได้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 เพราะว่าเวลาถ้ามันเตี้ยไปอ่ะแม่จะนั่งไม่ค่อยได้อืม
ลุกนั่งก็น่าจะพอดีถูกไหมเพราะว่าแขนมันก็ใหญ่อยู่พอสมควรเหมือนกัน
ใช่ แขนใหญ่แขนใหญ่เนี่ยแบบเนี่ย
ลองลุกให้ดูหน่อยได้ไหม
เห็นไหม
เท้าเราลุก
เท้า
เท้าเราลุก
เท้าลุกได้เลยเนี่ยสบายสบายเลยใช่ใช่สบายเลยอันเนี้ยเนี่ยเรามาเขาจะหมุนเขาอยากดูทีวีทางนี้อยากจะไปเล่นกับหลานเนี่ยเขาก็ทำได้ ง่ายเลยอันเนี้ย
เพราะม้าเขาอารมณ์แบบว่าแบบนั่งดูทีวีไปนั่งรีดผ้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เนาะเจ๋ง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 
เออใช่นั่งรีดผ้าได้นี่
เออ
นี่นั่งนั่งมินๆยังได้เลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่ให้ม้านั่งรีดผ้า
นี่นั่งรีดผ้าของคุณแม่
นั่งแล้วเป็นไงพี่ตัวนี้
ก็ดี มันกว้างสิ่งแรกที่พี่ได้คือ ระดับ
อ๋อ
มา พี่เดินมาปุ๊บตึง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 ถ้าเป็นย่านะย่าเขาก็จะ อ่ะย่าจะอย่างนี้แล้วเบาะอ่ะ มันโค้งอ่ะ
ใช่
แล้วพอย่าลงไปเพราะว่าย่าเขาจะใช้ไม้เท้าของมันตึกตึกตึก
พี่ลองทิ้งตัวดูอีกทีแรงๆเออไม่ความ
แล้วเวลาเขาลงอ่ะปึ๊บ พอย่าเขาจะลงอย่างนี้เลย
ศูนย์ดีเนาะ
แล้วแกก็จะแบบนั่งยาวอ่ะเพราะว่าพี่คิดว่าเบาะมันก็แน่นมากพอสมควรถ้าให้เทียบกันก็คือแน่นกว่าที่เคยมีเพราะว่าดัดแปลงมาเยอะเอาใจผู้สูงอายุ ใช่แล้วก็แขนก็กว้าง แขนกว้างมากกว้างพอที่ย่าเนี่ยเวลาจะลุกเนี่ยจะให้คนจับข้างๆมันก็จะมีไม้เท้าพอมีไม้เท้าเนี่ยปัญหาเนี่ยมันก็คือว่าเวลาเขาเทเนี่ยไม้เท้ามันมีสี่ขาสี่ขา ไม้เท้ามันจะตีกลับ แล้วถ้ามีคนพยุงเนี่ยพยุงเงี้ยพยุงเงี้ยบางทีเขาทรงตัวไม่ได้แต่ถ้าอย่างเงี้ยพี่น่าจะหัดเขาให้ได้ว่าย่าเท้าก่อน เพราะว่าพี่ว่าขาเนี่ย มันถึงพอดีแล้วแขนนะพ่อย่าพี่เป็นคนตัวใกล้ๆกับพี่ใช่พอเป็นอย่างงี้ปั๊บอะปุ๊บ พี่ว่าย่าลุกง่ายขึ้นว่ะอย่างเงี้ยพี่ก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วก็พนักพิงอ่ะแม่งก็แข็งมากด้วยแข็งแบบแข็งมากในประเด็นที่แบบว่าแบบแบบมันไม่ได้ยวบอ่ะ ถ้ามันยวบมากเขากลัวเขาปวดหลังย่าเดินมา
เดี๋ยวลองยกออก เออทิ้งตัวแบบเต็มๆทิ้งตัวแบบเต็ม
นี่ย่านั่งอย่างนี้เลยเต็ม แม่หิวข้าว
ได้ไหมได้ไหม
เต็มพากูไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิเนี่ย ไม่ยากก็เนี่ยที่พี่ใช้แค่เท้าเดียวอ่ะเพราะว่าพอมีเก้าอี้ที่ตัวใหญ่กว่านี้ย่าเขาหมุนเองไม่ได้เพราะว่าพอมันหนักแล้วมันฝืดแต่อันเนี้ยเนี่ย มัน
เออแค่ใช้เท้าเดียวก็
เนี่ย
แต่มันไม่เหมือนติ้วใช่ไหมความ
หมุนได้
ไม่ติ้ว
รู้สึก อ่า
ใช่
ออกแรงนิดนึง
มันหมุนง่ายขึ้นแต่มันก็ไม่ได้แบบโอ้โหหมุนเหมือนเก้าอี้สำนักงานที่แม่งกูจะทรงตัวไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ไหนที่มาแทนผู้ใหญ่แล้วถ้าจะย้ายอ่ะถ้าจะเข็นย้าย
ถ้าจะย้ายเหรอแต่ว่าพี่คิดว่าย่าคงย้ายไม่ได้แต่อาพี่เพราะอาเขาดูแลย่าอยู่พี่ว่าอันเนี้ยก็น่าจะตอบโจทย์กับแกเพราะว่าเขาที่พี่ดูอะ
อ่ะ ไม่ถึงก็ต้องยกที่ใช้เข็นเอาก็ได้
น้ำหนักมันไม่เยอะอันนี้คือบอกตามความรู้สึกที่ขายเก้าอี้บ่อยแล้วก็ใช้เก้าอี้บ่อยคือเวลาที่เรายกเก้าอี้อ่ะส่วนใหญ่อ่ะจะยกด้านนี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะเอาไม่ขึ้นแต่อันเนี้ย มันไม่ต้องออกแรงเลยนึกออกไหมแต่ว่าตาม
แต่ถ้าคนแก่เข็นก็เข็นแค่นั้นแหละ
ใช่ถ้าไปเอาติดว่าคงจะอย่างเงี้ยแหละ
อุ้ยง่ายเนาะ
อย่างเงี้ยละอย่างเงี้ยละอ่ะแม่นั่งแม่ไปเข้าห้องน้ำแม่นั่งพี่ว่าน่าจะอันเนี้ย น่าจะโอเค
อ่ะ